กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมไซเบอร์เซเบรัสวันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนๆดังสองคน
Yes
แนะนำตัวดิไอ้พวกเวรเนี่ย
อ่ะแน่นอน
ยศอยู่กับฉันเอจิโนไซต์ EX
แล้วเลยกูครับซากุระ
ครับวันนี้เด็กเนิร์ด Talk EP ที่2เราจะมาเล่าเรื่องเรียนออนไลน์ กัน
หลังจากหายไป1 ปีไอ้3 เดือน
หลังจากหายไป3 เดือน
3เดือนนะพวกนี้
แต่ความรู้สึกมันหายไป1ปี
ไอ้นี่ก็ยังหนึ่ง
ครับ กลับมาแล้ว
หายไปนานขนาดนั้นเลย
นานที่ไม่คิดงั้นเหรอ
ไม่รู้สึกว่ามันก็ผ่านไปไม่นานนะ
กฎของเวลาไง
มึง
กดแข่งเวลา
ความเป็นไปได้ไหมที่มึงเล่นเกมอยู่ดีแล้วมันก็
เอาละช่าง เรื่องนั้นไปก่อนเข้าเนื้อหา
เอ๊ะกวดหรือยัง เอากวดหรือยัง โอเคอัดแล้ว <laughs> โอ
ก็ยังไม่อ่านได้แย่เลย
ช่าง หาได้ละ
เคมาเราจะมาเล่าเรื่องเรียนออนไลน์ในปี2020
2020เลยเหรอเอาแต่
หรือว่า 2019 วะ
ปีที่แล้ว
2020เลยเหรอ
หรือว่าจะเอาปี เริ่มเรียนออนไลน์ครั้งแรกดีกว่า เราเรียนออนไลน์ครั้งแรกคือม.2
เออครั้งแรก
เว้ย จำได้อยู่
ครั้งแรกกันเหรอเอามสองเออใช่ใช่
มสอง สองหรือเทอมหนึ่งนี่แหละสักอย่าง
โควิดโหมก็หนักเข้ามาตอนเราอยู่ม.2
น่า
เว้ย
เออ
คือเรียนออนไลน์ใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นเขาปูระบบไม่ดีเลยเว้ย ปูระบบไม่ดีคือการเรียนมั่วซั่วไปหมด
ใช่ใช่
ระบบเจ๊ง
อืมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เรียนไม่รู้เรื่อง เพื่อนก็ไม่รักเข้ากลุ่ม ไอ้สัตว์
เออ
วันแรกเข้ามาระบบเจ๊งอีกโอ้โห
วันแรกนี่
อันโล
งงอ่ะคืองงอ่ะแล้ว แป๊บๆมันก็จะสอบ ก็ต้องไปสอบที่โรงเรียนใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอยู่ๆโควิดมันก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง โควิดมันน้อยลง
ก็เบาเลยแต่
หน่อย สุดท้ายกลับมาหนักเหมือนเดิม
สุดท้ายก็กลับมาหนักเหมือนเดิมก็ได้กลับมาเรียนออนไลน์เหมือนเดิม
หนัก แล้วก็ห นักเชี่ย
อยู่ดี อันนี้คือหนักเชี่ยเลยตอนนี้หนักมาก
ใช่หนักมาก
หนักมากละขนาดร้านอาหารนี่ต้องปิด 2 ทุ่ม
เออ
เวลามันไม่พอไง
ไปไหนก็ไม่ได้
เรียนออนไลน์ตอนม.2
ไปไหนก็ไม่ได้
ทรหดกว่าม.3 อีก
อืม
ติดศูนย์กันบานเลยเว้ย
เออบานแบบบานเลยอะแบบอื้อหือ
มึงก็ติด
คือแย่
ไอ้ภูมิก็ติดกูก็ติดเยอะ เพราะว่า
ติดกันหมด
อาจารย์หรือใครเนี่ยเขาแจ้งไม่ถึงเว้ยเขาแจ้งไม่ทั่วถึงเขาเอาเราเข้ากลุ่มไม่หมดกันทุกคนน่ะ
เออ
บางทีเพื่อนไม่ดึงด้วย
เพื่อนไม่ดึงด้วย แล้วกูก็มีเพื่อนอีกคนนึงอาจจะขอไม่บอกชื่อแล้วกัน มีเพื่อนอีกคนนึงขอให้มันลากเข้ากลุ่มพละหน่อย
yes
ผ่านมาประมาณสัก3 วันอ่ะ กูยังไม่ไล่กูยังไม่ขึ้นเลยเว้ยยังไม่ขึ้นกลุ่มพละเลยเว้ย
ไม่
ไม่กูเกือบติดศูนย์พละ แต่ดีนะว่ามันเรียนออนไลน์มันเรียนแป๊บหนึ่งเว้ย
เออ
อย่างน้อยก็มีพักอยู่บ้าง
แล้ว ใช่มีพักอยู่แล้วแบบ เรียนใช่ไหมเขาให้งานมา ให้งานมากูทำแต่ว่าพอเอากลับมา เชี่ยอะไรวะทำไมไม่ทวงอ่ะ มันไม่อาจารย์เขาไม่ทวงให้เราส่งเว้ย
ตอน มสอง
แบบกูงงอ่ะ
ตอนมสองนะ เราแค่เข้าไปทำงานอย่างเดียวแต่ว่าเราไม่ได้สนใจจะเข้าเรียนอยู่แล้ว
ใช่ทำงานอย่างเดียวทำงานเสร็จพอกลับมาเรียนแบบปกตินะกลับมาที่โรงเรียนนะ
ใช่ คือผมบอกเลยผมเป็นหนึ่งคนที่ไม่เข้าเลยเข้าน้อยมากเลย
ใช่เราเหมือนกันหมดอ่ะ
เออถ้าไม่ได้เข้าอะคือแบบเบื่อไม่อยากเข้ามีปัญหา
เฮ้ย
แล้วก็พอได้เรียนปกติก็ได้เรียนแค่นิดหน่อย
เออนิดหน่อยนิดหน่อยปุ๊บมันก็ปิดเทอมแล้วขึ้นม.3
เออ
จะขึ้นม.3อีกติดศูนย์ก็ต้องไปแก้ซึ่งมันแก้มันหนักมาก
กว่าจะแก้เสร็จ
อ่ะ
งานให้เยอะ
แล้ว
มา
คือแบบโอ้โหหนักหนักสุดๆไปเลยโดยเฉพาะการงานอาชีพ
เออเป็นวิชาที่แบบ
ทรหด
เป็นวิชาที่แบบอยากจะถือท่อเหล็กไปด้วยเลยอะ
อยากจะถือมีดไปปาดคอมาก
คือคุณผู้ชมบางคนนี่แบบอาจจะคิดว่าเออวิชาการงานมันก็ง่ายนะทำไมพวกเราติดศูนย์
อยาก
มันไม่ง่าย
ติด
<laughs> มันไม่ง่าย
ไม่ส่ง
มัน
ไม่ส่งงานอันเดียวติด
ไม่ส่งงานอันเดียวยังติดเลย คิด
เออ
แล้ว
ดู
อีกคนหนึ่งไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งของแก๊งพวกเราอ่ะ
ใช่อีกคน
อาจารย์แกให้ ตูมาช่วยงานมันทำเนี่ย
เออ ใช่อีกคนนึงที่แบบ
ลำบากตูเนี่ย
เขา ไม่ปกติคือเขาก็ไม่เชิงเป็นออทิสติกแต่ว่าเขาแบบเออยังคุยรู้เรื่อง
เออคุยเรื่อง
ใช่ไอ้
ไอ้นี่มัน
นี่มันยังคุยรู้เรื่องอยู่ซึ่ง
มัน
ไอ้นี่มันติดศูนย์น้อยน้อยกว่าไอ้ลิคูอีก <laughs> ติดศูนย์น้อยกว่าไอ้ลิคูแต่
อืม ทำงานมา
ที่มันติดศูนย์น้อยกว่าก็เพราะว่าอาจารย์นี่เขาให้ไง แล้วมันก็ทำงานส่ง
เขาให้เพราะว่ามันเป็นพิเศษไง
ใช่แล้วมันก็ทำงานส่งอยู่
อ่าอ่า
ใช้ได้ แล้วแต่ว่าการงาน กูยังงงอยู่เฮ้ยมันผ่านได้ยังไงอ่ะ
เออมันผ่านได้ยังไงอ่ะ
มันผ่านการงานได้ยังไงอ่ะมันงานมันก็ไม่ค่อยได้ส่งอ่ะ
เออ ก็พวกเราที่ติดกันเกือบหมดทุกคนเลยใช่ปะ
เออ
ทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
กันเหมือนทุกคนเลยเว้ย
การงาน
เออหมดทุกคนเลยมีแค่ออมคนเดียวมีแค่เพื่อนคนเดียว
เออเพื่อนคนเดียวไม่ติด ที่เหลือติดกันหมดทั้งแก๊งเลย
เออติดกัน
แล้วก็ช่วยกันแก้
โคตรแบบ วัด
ติดกันยกตี้อ่ะ
แล้วก็ยังมีอีกคนนึงที่มันรู้ตัวว่ามันติดแต่มันไม่มาแก้
ยากแล้วมันก็
แล้วมันก็หาที่เรียนไม่ได้แล้วตอนนี้คือมันหาที่เรียนไม่ได้ผมก็จะช่วยมันแหละแต่ว่าช่วยไม่ได้ไง
หายตัว แล้วมันก็หายตัว
เพราะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้านมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
เราไม่ทราบเลย
ใช่แล้วพอตอนแก้ศูนย์มันก็ไม่มา อันนี้คือเรียนออนไลน์มันทำพิษไง
อ่า
เพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอกลับมาอาจารย์แม่งบางคนมันทวงงานเนี่ยแล้วกูก็งงเอ๊ะ มีงานด้วยเหรอวะวิชานี้
<laughs>
มันมีงานมันเคยมีงานด้วยเหรอวะ
เข้าวัด
แบบงงอยู่สักพักอะ
คืออะไรวะ
แบบ แข็งอะ แบบยืนแข็งเลยเว้ย วิชานี้มันมีงานด้วยเหรอวะผมพูดในใจวิชานี้มันมีงานด้วยเหรอ
เออ
งง
บางทีเราไม่รู้ไงว่ามันมีงานวิชานี้ด้วย
เออ
ใช่ อ่ะแล้วพอการงานนี่วิชาที่หนักสุดพวกเราแก้กันเสร็จนะ แก้กันเสร็จแบบโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นน่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ตอนแรก
อืม
เลย
ไม่ให้ด้วย
อ่ะ
ตอนแรกอาจารย์แกไม่ให้ผ่านด้วยนี่
ใช่ตอนแรกอาจารย์แกไม่ให้ผ่านแล้วผมช่วยเพื่อนไงผมผ่านละ
เออ เออ
โอ้ขนาดตัวผมเองยังเอาแทบไม่รอดอ่ะ เดี๋ยวแทบไม่ไหวอ่ะอาจารย์แม่งหนักเกินอ่ะ
การ การแบบอื้อหือ
เออทุกงานเนี่ยที่อาจารย์แกให้มาสามหน่วยใช่ไหม
เออ
ซึ่งข้อมูลมันมีไม่เยอะมากพอที่จะเอามาเขียนประมาณ21แผ่นอ่ะมันไม่พอเว้ย
ไม่พอ
ไม่ได้ปริ้นนะ ไม่ปริ้นนะ
ยังไงก็ไม่
แต่
เขียน
พอ
คือต่อให้คุณนะให้เอาแบบคุณเอาชีตงานทั้งหมดอ่ะ คุณสะสมมาให้พวกเราเขียนอ่ะมันยังไม่พอเลยเว้ย
เออจะให้พอวะ
คือแบบ
มันเปลืองมาก
มันเปลืองอ่ะเปลืองโคตรๆเลยอ่ะ แล้วพอแบบทำเสร็จนะโอ้โห อยากคือทำเสร็จคือปากระดาษเลยอ่ะไม่สนอะไรแล้วแล้วก็วิ่งกลับบ้านเลยเว้ย
กูกว่าจะได้ส่ง
กว่าจะได้ส่ง กว่าจะเสร็จ ต้องคือต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม
คือวันนั้นนะผมไม่ได้อยู่ใน
คือต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมก็คือการเว้นบรรทัดอ่ะ
ไม่รู้
อืม
ต้องใช้การเว้นบรรทัดช่วยอ่ะแบบเล่ห์เหลี่ยม
เออ
เฮ้ยกูไม่ได้เล่ห์กูเอาด้วยเหลี่ยมว่าไอ้ห่านี่ จานคนนี้
น่ารำคาญจริงเว้ย
พอเอาไปส่งโอ้โห <laughs> แทบดีใจแบบดีใจยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีก
โอ้โห
พอเสร็จแล้วคือเพื่อนเพื่อนผมมันมี ข้อแลกเปลี่ยนไงถ้ามันไม่ได้เรียนต่อคือมันจะไม่ได้คอมมา มันจะไม่ได้คอมมาอัด
อ่า
เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่แบบ
คลิปให้ทุกคนดู
ได้
ผมก็ช่วยมัน
เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่
แล้วผมก็ช่วยมันช่วยเสร็จมันก็ได้คอมใหม่ คอมแม่งอย่างสวย <laughs> นอกเรื่องอะไรเหี้ย นอกเรื่อง
รู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะ
อ่ะ การเรียนออนไลน์มสองและการแก้สูตรนะจบใช่ไหม
อ่าจบจบแค่นั้นแหละ
มสาม ขึ้นมสามมา
มสามเริ่ม
อันหนักกว่าเดิม
มสามนี่แบบโอ้มสามก็หนักเหมือนกันได้เรียนออนไลน์เหมือนเดิม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยกูว่ามันแปลกๆ <laughs> กูว่าผิดแล้วไอ้เหี้ยกูว่ากู
ไอ้ไอ้เรื่องที่คุยกัน ไอ้เรื่องที่คุยกันมามสามไม่ใช่เหรอวะ
เออเลิกคุยกันมาม
ไอ้เรื่อง
อันนั้นมันมสามไม่ใช่เหรอวะ
เอ เอเอ
สมองเบลอร์เพื่อน
เอาตัดอย่างนี้ก็
เออ โอเคเดี๋ยวตัดก็ได้เอาไปว่าเอเราที่มาทั้งหมดนะคือมสาม
สมองเบลอ
งั้นข้ามมา
มสามเสร็จแล้วมามสี่
ปัจจุบัน
คือปัจจุบันก็คือเขาให้เรียนออนไลน์เออเขาก็จัดระบบได้ดีขึ้นนะ
อ่า
พวกเราก็เข้ากลุ่มกัน
แต่ ประเด็นคือกลุ่มเยอะมากทุกคน
เออเยอะไหนใครเยอะบ้างวะ
ใช่กลุ่มเยอะ กลุ่มไอ้ที่มันแบบเออมันเรียนด้วยกันได้เขาก็ไม่เอานะเว้ย
เออ
เพราะมันมีวิชา
แล้วบางทีเขา บางครูบางคนอ่ะ
นะ
เขาให้ทำงานกลุ่ม what the fuck
กูยังไม่รู้จักใครเลย ให้ทำงานกลุ่ม
ใครวะมันเป็นใครวะ
แบบเอ้ยไอ้นี่มันเป็นใครวะกูรู้จักมันด้วยเหรอแล้วอาจารย์ก็มาจับกลุ่ม
เออ
คือเรายังไม่ ชื่อเล่นเขาเลย
คือ ยังไม่รู้จักชื่อเล่นอ่ะ แล้วแบบ
ชื่ออะไรไม่รู้จักเลย
ยังไม่เคยเจอหน้ากันอ่ะ แล้วคิดว่า
แล้วให้ทำงานกลุ่มอ่ะ what the fuck
แล้วคุณคิดว่าเราจะไปรอดเหรอวะ ถามจริง
แตกดิครับรออะไรอ่ะ
แล้วเขาสุ่มจับอ่ะคือเขาไม่ให้เราจับกันเองอ่ะ แย่มาก
เออ
เขา
เลยเว้ย
คือเกลียดการสุ่มที่สุดละเกลียดการสุ่มที่สุดละ
เพิ่ง
คือพอเขาสุ่มเชี่ย พอเขาสุ่มปุ๊บ
วัดเสียงใครวะ
พอเขาสุ่มใช่ไหม แล้วก็ให้ทำ present ไม่ทันเว้ย present ไม่ได้เพราะว่า ไม่รู้จะจัดการกันยังไงดีไม่รู้จักกันอ่ะมันไม่เคยคุยกัน
แล้ว เข้าไปใน
คือถ้าให้จับเองมันอาจจะดีกว่านี้เว้ย
แม่ง พระ
เออถ้าจับกันเองไงสัตว์เนี่ยมีพวกเรา
เออเพราะ
เขาจับกันเองก็พูดกัน
สามคนอ่ะ
เออจริงๆพวกเรามีมากกว่านี้อีกเว้ย
แล้วแต่ว่า
ใช่มีพวกเราอ่ะ
พอเราเข้าไปใน
แต่ตอนนั้นเหลือสามคนละ
เนี่ย
ใช่ อีกคนหนึ่งหาย
หายเกลี้ยง
อีกคนหนึ่ง
ไม่รู้มีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
แต่ มันยังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันไม่เคยโผล่หัวมาก็คือไอ้คนที่ผมบอกอ่ะ ที่ช่วย กันอ่ะที่ไอ้นั่นไปช่วยอ่ะ ไปช่วยมันปั่นงานอ่ะจนมันเสร็จอ่ะ
จริง
ไอ้นั่นแหละ มันหายตัวไปมันไม่เคยเข้ามาเรียนออนไลน์เลยแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้ หายตัวไปยาวๆเลย
อ่ะแล้วก็ เรียนออนไลน์นี่มีวิชาหนึ่งที่พวกเราแม่งไม่ค่อยจะเข้ากันเว้ย
ครับ
อังกฤษเสริม
เป็นครู teacher
ฟังไม่เรื่องเลย
อังกฤษเสริม ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
ไม่รู้เรื่อง
คือเข้ามีตไป
อะไรก็ไม่รู้
ปกติก็แยกไม่ออกนะ
ทีนึงอ่ะ เออปกติก็คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
วันนี้เข้าไป คนพูดน้อย
ใช่แล้วพอเข้าไปในมีตนะทำอะไรรู้ป่ะ กดมิวต์ก็คือกดแบบปิดเสียงอ่ะแล้วกูก็ไปเล่นเกมแทน
ปิดใหม่
เออแล้วมันมีครั้งหนึ่งเว้ยที่เข้าไปอะแล้วอาจารย์เขาถามชื่อรัวๆเลยแบบเออเราชื่ออะไรวะอะไรเงี้ยเออแบบลิคุฮาซากุระลิคุฮาซากุระ
ก็เขาไม่รู้จักไงว่ามึงเป็นใคร
ลิคุฮาซากุระ ตอนแรกก็บอกไปแล้วก็บอกไปแล้ว
แล้วคือ ไอตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าเออเปลี่ยนชื่อยังไงวะ
แล้วตอนนั้นคือ แล้วตอนนั้นคือ
แล้วทำไม มึงไม่ใช้ซูม ไอควาย
แล้วตอนนั้นคือก็ถามรัวๆเลยเว้ย
ดูก็เปลี่ยนชื่อได้
แล้วตอนนั้นคือเขาถามรัวๆเลยเว้ยจนแบบไม่น่าจะได้เรียนก็เลยอดออกก็เลยให้คนอื่นเขาเรียนไป
<laughs>
ถามนี่นั่นแหละไม่รู้จะคุย
กดออก
เหี้ย
ยังไง
ไม่รู้จะคุยยังไงคนยิ่งไม่เก่งอังกฤษอยู่
เออ
แล้วแบบ
ก็แปล
คือ
ได้นิดหน่อยเว้ยแต่จะไม่ให้คุยมันไม่ไหวเว้ย
เรื่องเพราะว่า เขาเป็นคนฟิลิปปินส์
ก็แปลได้แหละแต่ไม่ให้คุยอย่างนี้ไม่ไหวเว้ย
โอ้โห คุย
เราฟังเขาไม่รู้เรื่องด้วยเพราะเขาใช้สำเนียงฟิลิปปินส์พูดอัดหน้าเรา
เออ
เอ้ยสำเนียงฟิลิปปินส์ยังฟังง่ายมึงต้องไปดูสำเนียงอเมริกาฟังยากกว่านี้อีก
เดี๋ยวพูดไทยกลับเลย พูดไทยสวนเลย
อ่า
พูดไทยสวนเลย เออ ฝรั่งขี้นกไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
อ่ะต่อ
หลังจากนั้น
ต่อเริ่ม
เราก็เริ่ม ทำงานเว้ยทำงานไปเรื่อยๆ สักพักเบื่อ เบื่อมันเรียนออนไลน์มันเบื่อ
เบื่อดิวะ
เราก็เลย
เออ ใครๆก็เบื่อวะ
เข้าเรียนน้อยลงมากๆคือทำยัง
เออ
แต่เพราะว่าทาง
ไงอะมัน ทนไม่ไหว
ไซเบอร์เซอร์วิลัสเองเขาก็มีหน้าที่ที่ต้องทำงานที่บ้านด้วย
ใช่
เออ
กูมีหน้าที่คือ
ไอเนี้ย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 อาการหนักสุดละไอไซเบอร์สลัดเนี่ย
ใช่เพราะว่ามาคือ มาเรียนทีไรกูมาไม่ทันไอ้นี่อ่ะคาบบ่ายทุกครั้งเลยเว้ยมาไม่ทันเลยอ่ะ
เออ
จนกูรู้สึกว่าอาจารย์เขาจะคิดไหมว่ากูหายตัวไปไหน
ตัว ผมไม่รู้
จารย์ไอยเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้นะเว้ย
อ้าวอาจารย์
เขาแค่แบบเออทำไมเขาบอกเออทำไมไม่เข้าวะอะไรเงี้ย
อ้าวอาจารย์ โอ้ไม่น่าเลย
ทำไมไม่เข้าวะ
ตอนแรกๆกูก็เข้าบ่อยนะ
แต่มันมีวิชาหนึ่งนะ
แต่หลัง
ที่เราพวกเราไม่ค่อยเข้าเลยแต่ว่าเราชอบค่อนข้างที่จะชอบวิชานั้นคือแนะแนวเว้ย
เออ
คือแนะแนวนี่แบบสุดยอด
ถูก เรา เราเปลี่ยนอาจารย์ใหม่แล้วเว้ย
ใช่คือแนะแนวนี่แบบโหอาจารย์มันอย่างกับนางฟ้า
ต้องให้กำลังใจ
ๆสบายใจ
ไม่ใช่ตัดกำลังใจแต่ต้นลม
ใช่คือเขาแบบ เออเดี๋ยววันนี้อาจารย์รู้นะว่ามีงานเยอะเดี๋ยวเอาให้พักทำงานไปแล้วกันอะไรเงี้ยกูชอบเว้ย
เออ ไม่ใช่แบบมา
ชอบ
เขาออกไปดูแบบ
ไม่ใช่แบบมาตัดกำลังใจตั้งแต่แบบโอ้โห
วัยรุ่นหน่อย
จัดตั้งแต่ต้น แบบ
ตัดกำลังใจตั้งแต่ต้นเลย
เขาออกวัยรุ่นหน่อย
ไม่มีกระจิกกระใจในการทำอะไรต่อเลย
แบบก็คือแบบอยากจะรู้ว่าเอออาจารย์เขาเป็นคนแนะแนวยังไงวะตอนม.3อ่ะคือแบบโอ้ย
แน่ แน่แน่หรือตัดกำลังใจเด็กวะ
คือถ้าปรึกษาได้แต่ว่าคุณจะพูดอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะ
เออ
พอเปลี่ยน
มันเป็นการตัดกำลังใจอย่างหนึ่งอะ
ใช่มันทำให้เด็กหมดกำลังใจด้วยพอมาม.4อ่ะ โอ้อาจารย์เปลี่ยนคนโอ้ดี
โคตรโคตรโคตรจิตใจ
พูด
แต่แย่อย่างหนึ่งก็ต้องมาเรียนออนไลน์เนี่ยแย่อย่างหนึ่งเว้ย
ถ้าจะไม่ คือใช่กูอยากไปเจอกูอยากไปเรียนกับเขาเว้ย
พอเป็น
ใช่
เออ
คือถ้าเราไปเรียนที่โรงเรียนนะกูบอกเลยว่าติดศูนย์ไม่แทบจะไม่มีอ่ะ
แย่ไหม
บอกเลยเทอมเนี้ย
ตั้งแต่เรียนออนไลน์ในภาคเรียนนี้มาข่าวนักเรียนเครียดเยอะมากทุกคนก็น่าจะรู้นะท่านผู้ชม
ใช่นักเรียนเครียดกันเยอะ
แบบแย่ แย่แบบอยู่ดีๆก็เอาแบบท่อเหล็กไปฟาด
<laughs> ท่อเหล็กไปฟาดหัวอาจารย์ แบบยังไงวะอาจารย์ตัดคะแนนผมผมตัดคออาจารย์
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว เออแบบเอามีดแบบถือมันไปเลยอะ
อาจารย์ตัดคะแนนผมเงินเหรองั้นผมก็ตัดหัวอาจารย์แล้วกันโอ้โห
โอ้โหเถื่อนเกิน
มันเป็นมีมอ่ะ คือเถื่อนมาก
มันมีมันมีแบบเออถ้าผมติดศูนย์รถใช้เข้าศูนย์เช่นกัน ใครมาสร้างมีมนี้ขึ้นมาวะ
<laughs> ไม่รู้
ก็สุดอะ
แต่ว่าไอ้ที่ทุกคนได้ยินมานี่คือพูดความจริงนะแต่ว่าผมยังไม่บอกหรอกว่ามันเป็นโรงเรียนไหนที่เราอยู่
แย่ เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เดี๋ยวไม่อยากมาเรียนกันหมด
เดี๋ยว ซวย เดี๋ยวซวยอีก
ไว้
แต่ว่าก็อยากจะบอกทุกคนนะว่า เดี๋ยวอะไรมันเหนื่อยทนหน่อย
มันน่ารำคาญ
ช่วงแรกๆงานก็เยอะเกินไปด้วย
มันน่ารำคาญ งานเขาจะเยอะแต่ว่าทน ต้องให้ทุกคนทน อดทนหน่อย
ยังไงทุกคนก็ ผ่านไปได้ด้วยกันนะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไอ้โควิดเนี่ย แต่เชื่อเหอะยังไงมันก็อยู่กับคนไทยมานานเหมือนกัน
ไปไปทีเถอะ
ตอนนี้ก็ นานมากแล้ว
ใช่ไอโควิดนี่ก็ใครที่ต้องไปทำงานข้างนอกผมก็ขอให้คุณเนี่ยปลอดภัยจากโควิดนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆ นะ
ปลอดภัยเลย
แล้วก็พกแมสแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับทุกคน
พกแมสแอลกอฮอล์ไปด้วยเวลาไปไหนก็ล้างมือด้วย อันตราย ไหนไหนจะมีสายพันธุ์อินเดียเข้ามาอีก
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเพื่อนบ้านมาเยี่ยม
แล้วก็ ชัปปาราชัปปารา
เออ
ชัปปารา
อะไรวะเนี่ย เยี่ยมแบบนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะ
แต่กูก็สงสัยเหมือนกันนะว่าไวรัสสายพันธุ์อินเดียนี่เวลามันเข้าไปนี่มันจะพูดยังไงวะชัปปาราชัปปารา เวลาเข้าร่างกายชัปปาราชัปปาราไปทะเลาะกับโควิดธรรมดา ไม่ใช่อะไรเหี้ย เพ้อแล้ว
ให้มันได้อย่างนี้สิ
ก็
ใช่มันนี่สิ
พวกผมทุกคนก็ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วนะ ก็เรียนออนไลน์ม.3 แล้วก็ม .4 ก็
เยี่ย ข้างหน้าข้างหน้ามันแหละ ข้างหน้าเตรียมเรื่องไว้แล้วว่าจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวเข้าค่ายไว้ทีหลังเลยไอ้เข้าค่ายธรรมะเก็บไว้แบบถึงจะ
ขอจบไปก่อน ใช่ เอามึง spoil หาพ่อมึงไง
เอ้ยบอกเขาไว้ก่อนไง
โอ้
โอ้ยเวน
ลบทิ้งดิลบทิ้ง
ก็ได้ spoil ไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าเรา
เออแล้ว
เดี๋ยวก็
จะมาเล่าเข้าค่ายธรรมะกัน
เออแต่ไม่บอกว่าข้างไหนจะเก็บไว้ก่อน
ก็ ใช่
มาสุดยอดมาก
ก็
รอไปก่อน
ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆผมทั้งสองคนด้วย แต่วันนี้
Yes
ผมไซเบอร์โซลัสแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูผมก็ขอขอบคุณขอบใจขอบใจอาริกาแตงกันด้วยนะฮะ
อ่า
อะไรกัน
เดี๋ยววันนี้พวกเราสามคนเนี่ย เดี๋ยวไปทำงานก่อนเนาะ
ไปก่อนนะบุย
งั้น
นี่
เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกัน บ๊ายบายครับ
บาย อย่าลืมติดตามเล็กกูหาสกุลแล้วด้วย
อีย่า
อย่าลืมทำงานกันด้วยนะครับทุกคน งานออนไลน์มันหนักนะ
ไม่